สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงคริสตัลในภาค OvenBreak ครับว่าควรใช้ยังไงให้คุ้มค่าที่สุดนะครับผมก็เพื่อนๆหลายคนถามมาเยอะเหลือเกินนะครับว่าทำยังไงดีเอาไปเปิดหีบดีไหมหีบฟ้าอะไรเงี้ยหรือว่าหีบสีแดงดีครับบางคนก็ถามนะครับว่าหีบแดงดีกว่าหรือเปล่าเพราะว่ามันก็มีโอกาสเจอสมบัติไงแต่มีเพื่อนๆนะครับที่ทดสอบนะครับเปิดหีบแดงประมาณหลายกล่องมากครับไม่เจอสมบัติเลยก็มีนะครับผมแต่ว่าหีบฟ้ามันก็การันตีสมบัติใช่ไหมอันนี้ก็คือได้แน่นอนหนึ่งชิ้นนะครับแต่ว่ามาดูรายละเอียดกันครับหีบฟ้าที่เลเวลสามสิบสองนะครับผมจะได้ระดับ epic สิบสี่ ชิ้น ระดับ rare หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ชิ้นแต่ว่าใช้คริสตัลถึง สามพัน กว่าเม็ดนะครับผมอันนี้ที่เลเวลสามสิบสองนั้นมันจะแพงหน่อยก็คืออันนี้มันดีตรงที่การันตีสมบัติ เอามาดูอันนี้กันบ้างครับอันนี้ได้ epic หก ชิ้น rare ห้าสิบสี่ ชิ้นถ้าเปิดสองอันก็ epic สิบสอง ชิ้นแล้วก็ rare หนึ่งร้อย กว่าชิ้นนะครับผมก็กลายเป็น สองพันเก้าร้อย กว่าเม็ดนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเทียบสองอันนี้หีบฟ้าดีกว่า พูดมาถึงแค่นี้นะครับเพื่อนๆอาจจะมองว่าใช้คริสตัลเปิดหีบฟ้าน่าจะดีที่สุดในเกมใช่ไหมแต่ไม่ครับผมอ่ะก็คือว่าในเกมนี้ครับมีการใช้คริสตัลหลายทางด้วยกันก็คือถ้าสมมุติว่าตกเหวครับใช้ห้าสิบคริสตัลในการดึงเหวอันนี้ไม่แนะนำที่สุดนะครับผมไม่ควรใช้เด็ดขาดแล้วก็ในการเปิดหีบครับถ้าเราเปิดหีบสีทองเนี่ยเราต้องใช้คริสตัลถึงหกสิบเม็ดครับก็ตีไปชั่วโมงละหกเอ้ยขออภัยครับตีไปชั่วโมงละสิบเม็ดใช่ไหมอ่าถ้าผมกดเปิดนะจะใช้คริสตัลถึงหกสิบเม็ดทันทีอ่ะกดเปิดก็ได้ครับดูเลยครับผมอ่าเห็นไหมครับกดเปิดจะใช้หกสิบเม็ดถ้าเป็นหีบสีเงินก็ใช้สี่สิบเม็ดเพราะมันรอสี่ชั่วโมงถ้าเป็นหีบอันดับสามก็ใช้สามสิบเม็ดเพราะรอสามชั่วโมงนะครับผมโอเคอ่ะเพื่อนๆเห็นภาพหรือยังครับว่าควรจะใช้คริสตัลยังไงดีอ่ะถ้าเปิดหกอันเนี่ยทีละอันทีละอันนะก็ใช้ทั้งหมดสามร้อยหกสิบเม็ดแต่ว่ามาดูของรางวัลที่ได้กันของรางวัลที่ได้ครับใน land ที่เจ็ดนะครับผมสำหรับหีบสีทองนะครับจะได้ระดับ epic ถึงสี่ชิ้นระดับ rare ถึงยี่สิบสองชิ้นนะครับผมแล้วก็คริสตัลเก้าเม็ดอ่ะเห็นภาพหรือยังครับนึกออกไหมนึกออกไหมก็สมมติว่าผมใช้คริสตัลอันนี้หกสิบเม็ดเปิดนะครับผมสมมุติว่าเปิดสิบกล่องแล้วกันสิบกล่องทองผมจะได้ระดับ epic ถึงสี่สิบชิ้นเห็นไหมครับว่ามันมากกว่าหีบสีฟ้าในร้านค้าซะอีกครับผมหีบสีฟ้าในร้านค้าเนี่ยใช้คริสตัลถึง สามพัน กว่าเม็ดแต่ได้ระดับ epic แค่สิบสี่แต่เมื่อกี้ครับใช้คริสตัลอ่าเท่าไหร่วะอ่าหกร้อยเม็ดใช่ไหมหกร้อยเม็ดนะครับผมเมื่อกี้พูดถูกป่าวะเออหกร้อยเม็ดนะครับได้ epic สี่สิบชิ้นเนี่ย อ่ะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเอาคริสตัลนะครับมาเปิดหีบแบบเนี้ย ต้องเน้นเป็นหีบทองนะครับผมจะคุ้มค่าที่สุดนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดแน่นอน ถ้าเทียบกับระดับ epic นะ คุ้มค่ากว่าแน่นอน แล้วก็ไอหีบทองก็มีโอกาสได้สมบัติด้วยครับ ถ้าเราดวงดีครับมีโอกาสได้สมบัติด้วย เห็นไหมครับ เห็นภาพเนอะ อ่ะยังไงต่อก็คือ ถ้าไม่เปิดอันนี้ไม่คุ้มนะฮะ มันมีดีแค่การันตีสมบัติอย่างเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเทียบระดับ epic อะ หีบทองยังไงก็คุ้มกว่าครับ ใช้คริสตัลลงหีบทองไปเถอะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือนี่ครับ ถ้าเรากดตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้ากดเปิดหีบทั้งหมดเนี่ย เราจะใช้คริสตัลเพียงสองร้อยเจ็ดสิบเม็ดแต่ว่าถ้าเรากดทีละอันเนี่ยเห็นไหมกดอันนี้เปิดหีบเดียวเราใช้หกสิบถ้าเปิดอันนี้ต่อก็อีกหกสิบเปิดอันนี้ต่อก็อีกหกสิบถ้าเปิดทั้งหมดนะครับผมทีละอันทีละอันเราจะใช้สามร้อยหกสิบเม็ด ถ้าเราเปิดตรงนี้สองร้อยเจ็ดสิบเม็ดประหยัดไปเก้าสิบเม็ดนะครับผมนี่เลยครับวิธีการใช้คริสตัลให้คุ้มค่าที่สุดเราต้องเปิดตรงนี้นะครับผมก็คือสะสมหีบทองให้ได้มากที่สุดแล้วกดเปิดทีเดียวไม่จำเป็นต้องแบบว่าสะสมให้ครบหกช่องก็ได้ห้าช่องก็เปิดได้เหมือนกันก็คือมันจะลดราคาครับถ้าเรากดเปิดหีบทั้งหมดทันทีนะครับผมโอเครู้เรื่องนะ นี่แหละครับวิธีการใช้คริสตัลให้คุ้มค่าครับอันนี้เป็นแนวทางสำหรับคุณ Family ครับ Family นะครับแล้วก็น้องป้องนะครับในช่อง เอส เอส ซี ที วี ไอ ชื่ออะไรวะ เอส เอส ซี ที วี นะครับผมเขาแนะนำมาครับว่าเรื่องการใช้คริสตัลเนี่ยเปิดหีบทองอย่างเดียวเท่านั้นครับไม่เปิดในร้านค้าเลยอันนี้ผมบอกเลยครับว่าผมคิดไม่ถึงครับเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมมากครับผมก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับผมอ่ะ อ่ะมาเปิดกันเลยดีกว่าครับผมไหนๆก็ไหนๆเลยนะ ผมจำไม่ได้ว่าในตอนแรกผมพูดอะไรผิดไปหรือเปล่านะก็ขออภัยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจแหละว่ามันคุ้มค่านะครับเพราะว่าระดับ epic ครับเกมนี้มีผลมากคุกกี้ระดับ epic สัตว์เลี้ยงระดับ epic มีผลกว่านะครับผม แล้วเปิดพวกนี้ก็มีโอกาสได้สมบัติด้วยโอเคเปิดกันเลยนะครับผม ปึ๊บอ่ะแล้วนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเมตรเท่านั้นครับได้ epic เท่าไหร่วะหกคูณสี่ครับยี่สิบสี่ชิ้นเห็นไหมครับ แค่นี้เราก็ได้ epic มากกว่าในร้านค้าแล้วครับผมเนี่ยอันนี้ได้แค่สิบสี่นะครับเสียคริสตัลสองร้อยเจ็ดสิบเมตรแต่ไอ้บ้านี่เสีย สามพัน กว่าเม็ดนะครับผม มาเปิดกันทีละอันแล้วกันโอเคนะครับเปิดอันแรกครับผม ขอให้ได้สมบัติบ้างนะครับผมอ่ะ มาลุ้น epic กัน ทางไมโอ๊กอันสุดท้ายครับ ว้าวโดนัทนะครับผมอ่ะกล่องแรกผ่านไปนะครับกล่องที่สองครับ ถ้าขึ้นเลขหกนะผมจะได้สมบัตินะอันนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆเลยครับถ้าเป็นกล่องทองตรงนี้จะเป็นเลขหกจะได้สมบัติ อ่ะ epic ได้ไร อ้าว mini ball อวกาศนะครับ โอเค ต่อนะครับกล่องที่สาม ก็ในช่วงแรกๆถ้าผมพูดอะไรติดขัดไปบ้างก็ขออภัยนะครับผม อ่ะ แต่ผมว่าน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วล่ะ อันสุดท้าย epic โอ้ฟาโซลาทีก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนี้เลเวลค่อนข้างต่ำครับผม กล่องที่สี่ครับ มาแล้วสมบัติ ใช่ไหมสมบัติมาแล้วครับ กล่องนี้ครับผม เย้สุดยอด มาลุ้นกันครับว่าได้อะไรครับผม เห็นไหมครับ epic ได้สี่อันสุดท้ายเป็นสมบัติแน่นอนครับผม เย้เฮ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 ้สเก็ตนะครับผม lollipop นะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เราได้สมบัติแล้ว ไอ้นี่ไม่คุ้มเลยเห็นไหม <laughs> เปิดแบบนี้คุ้มกว่าครับผม สองร้อยเจ็ดสิบ เม็ดเท่านั้นนะครับผม ได้ epic สี่สิบ ชิ้นได้สมบัติด้วย ว้าว เด็กห้านะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ลุ้น epic กัน อ้าว mini ball อวกาศอีกแล้วนะครับผม กล่องสุดท้ายนะครับ กล่องสุดท้ายครับ เลขหกเปล่า แหมไม่หกครับ ไม่เป็นไรครับ ได้ชิ้นหนึ่งก็คุ้มแล้วฮะ ว้า choco drop อันสุดท้ายดีมากครับ อยากได้พอดีครับ คุกกี้สาวเจ้าป่าครับทำคะแนนดีมากเลยครับ อ่ะไปอัปเกรดกันครับ นี่ อัพซะเลยนะครับผม mini ball อวกาศครับ อ่า อัพอัพไปก่อนครับ ได้เวลนะครับผม คุกกี้ อ่ะ ตัวนี้ครับ ยังไม่ได้อัพเลยครับ อัพซะหน่อย ก็เลเวลหลังๆ จะใช้ค่าอัปเกรดค่อนข้างแพงครับ ดูนะครับผม อ่ะ ให้ดูอันนี้ก็ได้ สองแสนสี่ เห็นไหมครับ เลเวลแปดไปเก้าในระดับ rare สองแสนสี่ แต่ว่าถ้าเป็นเลเวลห้าไปหกในระดับ epic นะ ใช้ สามแสนสอง เลยนะ โอ้โห ดูสิ ห้าแสน เลยดูน้อยไปเลยนะ <laughs> เหมือนจะดูเยอะครับ ห้าแสน ครับ มาดูพวกนี้สิ โอ้โห ใช้เยอะมากครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ น่าจะเข้าใจนะครับในคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมมาสะสมกล่องทองเยอะๆ แล้วเปิดกันรวดเร็วไปเลยนะ เพราะว่ามันคุ้มค่ากว่าจริงๆครับ คุ้มค่ากว่าการเปิดหีบเพชรประกายแสงแบบนี้ครับผม โอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืมมากดดูโฆษณาทุกวันนะครับผมบอกเลยครับว่าผมได้เป็นร้อยเม็ดเลยครับ ทุกวันนะครับผมมาเข้าตรงนี้บ่อยๆครับ เปิดดูโฆษณาครับ ได้ทีละสิบทีละสิบนั่นเองครับ ได้วันละเกือบสองร้อยเม็ดก็ว่าได้นะครับผม โอเค เพชรฟรีนะครับ งั้นคลิปนี้ครับผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะครับผมโอเค ลาแล้วครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ